มือการสาวสวย สิไปน้ำไผ่เอา อ่ะ อ่ะสิไปน้ำไผ่อ่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี นะที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ อันนี้อยู่ในช่องของ พังขันเงินนะครับ มื้อนี้ขันเงินมาลงน้ำผู้เดียวครับ หมู่ยังบ่มาครับผม กับบรรยากาศ ยามมื้อแลง ท้องฟ้า อึมครึมครับผมมื้อนี้ สาวขันเงินลงกินน้ำผู้เดียวครับ ปล่อยลงโชว์เดียวเลยครับ ควานบ่ขี่ลงครับปล่อยตามสบายครับ ตามใจเขาเลยครับผม กินน้ำก่อนครับ พูด กินได้หาตักแล้วครับ สงสัย อ่าจะเอาอีกอยู่ครับ นี่ครับ อือหือ คือสิพ่อที่นี่อวยหนามาแล้วครับ กินเอาหลายๆลูกหลา เบิ่งครับมื้อนี้บ่มีหมู่มากวนใจ สิสั่งได้บ่ครับมื้อนี้ สิเฮ็ดประชดบ่ สาวขันเงินของเฮา น้ำยังบ่ทันอาบครับยังบ่ทันมุดครับผม สิไปมุดหม้องใดบ่ทันรู้นะครับ หิวอีกมั้งครับนะ ดมซื่อๆ เนี่ยครับควานหลายสิ ควานหลายสิสั่งให้ไปอาบ ไปมุดน้ำ ขวามาขวามา เบนเบนเบนขวาขวาสาว ขวามาขวามาพี่เร็ว เห็นนะ ขวามา เอ๊ะเอ๊ะ ขวามาขวามา อยู่ครับยังบ่ทันครับยังบ่ทันมาตามคำสั่งครับ อ่ะมา เอาอีกแล้วครับผม ไปลงไปลูกหลาไปไป ไปลงไปเออลงไป เฮ้ยไปเร็ว ลงไปเร็ว ไปเร็ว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 ลงไปเร็วคนเก่งเร็วเออคนเก่งอีพ่อ ไปเลยเออลงไปเออไปอีก ลงไปอีกลงไปอีก ลงไปเร็วลงไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย ไป อีกเออน่ะ ไป หมุนลงหมุนลง นอนลงเร็ว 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 เบิ่งสิ นอนให้บ่นะครับ นอนลงนอนนอนนอนลงเร็ว คนเก่งเร็ว นอนลงเร็ว แก็บลงแก็บลง บ่ยอมนอนครับ มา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  นอนลงเร็ว นอนลงกันนะ อืม เออ บนสูงบน เออ บนสูงบน สูงบน บนสูงบน ตัก หมุนลงหมุนลง แอบลง บึม เออ หมุนลงเออ เอาละครับ เอามุดให้เทียเดียวครับ ไปเอาหลักเลยนะ ซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายไปจ้า คนสวย ซ้ายไปเบนไป เบนไปเบนไป ขยิบตาแมบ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  <laughs> มามามา ปล่อยตามใจครับมานี่ มานี่เลนขอนครับผม เป็นหูบอยากเก่าครับ คันคันคัน ถูถูถู อี อี เอ้ยตามีแห้งครับพี่น้อง เอ้ เสาโยกเลยครับ ขอนไม้โยกเยกโยกเยกเลยครับ อือฮึ เสียงไผน้อ เสียงไผน้อ โอ้ พังพี่ดาวตัว นี่ไหม
สวัสดีครับ
เมกโมดิฟายครับ
สวยเร็วสวย
ขี่พังพี่ดาว
สวยเร็ว
ลงน้ำลงทา
สวยเร็ว สวยดีดี
<laughs> พอดีอย่างจังสัน เห็ดงอกกือเนาะคือเนาะ สาวหลางไงครับ พังพี่ดาวมาลงน้ำพอกันครับ เอาขันเงิน ไปจังใดมาจังใดนี่ สิไปกับพี่ดาวบ่ สิไปกับพี่ดาวบ่ สงสัยครับ พี่ดาวส่วนแล้วได้บาท พี่ดาวส่วนลงน้ำเลยได้บาท ยังเก่าอยู่ครับพี่น้อง เก่าถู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  โอ้โอ้ อ้าวได้ยินเสียงชัยมงคลมาแล้ว หน้าเบิดเทเลอร์ครับผมพี่น้อง มาแล้วครับไปอีกไง ไอ้หนุ่มก้านยาว สาวสะกิดใจแม่ เมื่อการสาวสวย สิไปน้ำไผ่อ่ะ อ่ะ อ่ะสิไปน้ำไผ่อ่ะ อ้าว สาวสวยไปในเขาเสยเลยครับบาทนี่พี่น้องเอ้ยขักปานยังละบาท เอาละเด้อครับบาท ครับก็ฝาก ฝากช่องพังขันเงินไว้น้ำแน่เด้อครับเด้อ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือน ฝากพี่น้องปองไป ไปชมคลิปหน้า ให้กับช่องพังขันเงินน้ำแน่ได้ครับเด้อ ส่วนคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ